สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อนกเขาใหญ่ลำพูนนะครับ วันนี้มากับเจ้าโซโลครับ เอาออกมาตามล่าเฉลยตัวที่6นะครับ มาดูครับว่าจะได้หรือเปล่าครับ ขึ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ รอบนี้ได้ขันช้านะครับ ปกตินี่เอาผ้าเซ็ตกับขันเลยนะครับ ตอนนี้ตั้งกล้องอย่างเซ็ตก็ยัง เดินไปเดินมาอยู่นะครับ ดูครับวันนี้เป็นไงครับ ขันแล้วครับ วันนี้ติดเดินเป็นหน่อยนะครับวันนี้ ขันได้คำสองคำกับยุดเดิน สงสัยเห็นนกปลาอยู่ไกลๆครับ จะออกไปหาครับนี่นะครับ คืดก่อนลงก่อนก่อนลงก่อนอะไรเงี้ย นะครับ โดดไปโดดมาครับ กลับมาขันแล้ว ขนาดขันยังอยู่นิ่มนะครับหันไปหันมาอยู่นะครับ วันนี้มาแปลกครับวันนี้ อันนี้ก็บอกว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะผมเอาใบไม้ปลอมใส่ตัวนะครับ ตรงชานนะครับ บอกว่านกป่าจะกลัวเลย จะเนียนกับผมนะครับ เหมือนจะมีนก บินเข้ามาตูนะครับ ครับขันเรียกแล้วครับ นกป่าบัดตอบเลยนะครับ สงสัยเป็นตัวแม่ครับ มาสภาพนี่นะครับ ถ้าเป็นตัวปูเนี่ยตอบมาสักคำสองคำแล้วครับ อยู่อีกฝั่งของต้นไม้นี่นะครับ คลิปอาจจะได้ยินเสียงครึ่งครั้งครึ่งครั้งแล้วนะครับ เพราะว่า มันอยู่ใกล้ฟาร์มไก่นะครับ พัดลมฟาร์มไก่ดังสุดๆเลยครับ ขนาดผมอยู่เป็น100 เมตรผมยังได้ยินเลยนะครับตอนนี้ น่าจะเข้าเสียงกล้องดังอยู่ครับ หลังจากขันเรียกได้สักพักนะครับ มันมีนกเข้าครับ เปลี่ยนมาขันหงส์ครับ นั่นแหละคู่มันคู่มัน คู่เรื่อยๆ เอานะครับ มีเห็นตัวแม่ครับ ตัวที่มาก่อนนั้นไม่ได้เข้าใกล้ครับตัวมาไหมกระโดดเข้าไปหาใกล้ๆเลยครับ เอาบินออกไปครับ ทีนี้เข้าทีละ2ตัว3ตัวครับ ตัวที่เข้าทีหลังบินออกไป ข้างล่าง กิ่งข้างล่างนะครับ ดูครับว่าจะกลับขึ้นมาหรือเปล่าครับ เนี่ยข้างบนก็มี2ตัวครับ กำลังคู่ใส่กันแล้วครับ เอาละครับ นาที2-3ตัวครับ นั่น ไปตีกันเองฮะ มาครับมาครับ มาเหยียบคอสักแล้วครับโอ้โห ผมว่าสงสัยจะ ต้องกลัวใบไม้ปลอมแน่ๆครับแบบนี้ <laughs> มาถึงมาฮอปอยู่หน้าคิงแล้ว สงสัยจะกลัวใบไม้ปลอมครับ หันเรียกไหมครับเจ้าสโล ดูครับ ถ้าบินขึ้นมาทำรอบแล้วยังไม่เหยียบนี่ก็แสดงว่า กลัวใบไม้ปลอมด้วยแต่ครับจริงๆอ่ะ โควิดต้องเอาออกนะฮะ นะครับ เราดูจะลงไปลงแล้ว เอาคู่มันจะสโลคู่มัน นั่นแหละ นั่น ไอตัวเสือใหญ่ก็ลงมากเลยครับเอาแล้วครับ หวังว่าจะไปตีกันเองนะครับ <laughs> น่าจะมีสองตัวครับเนี่ยซ้ายขวาครับ น่าจะมาเหยียบ พะเนียดสักตัวนะครับ อ้าวนี่ครับ ตัวเสียงใหญ่ บินมาไล่เห็นตัวไปแล้วครับ นะครับ นี่ครับเสียงใหญ่เจ้าถิ่นจริงครับนี่ครับ พยายามจะมาใกล้นะครับบินมาหอบกาอากาศครับแต่กลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ กลัวใบไม้ปลอมแน่ๆครับผมว่าไง สงสัยนี่กลัวใบไม้ปลอมครับแบบนี้ นกแปรก็มองนะครับมองพะเนียดนะครับ มองขิงตั้งนะครับ แต่ปากแก้มาครับตะเกียบ บินมากลางอากาศเห็นไหมครับแต่ก็ไม่ยอมเข้าหาพะเนียดครับ บินอยู่กลางอากาศแล้วก็วกกลับครับ นี่ครับ อันนี้ เจ้าโซโลก็มีผลงานนะครับ <laughs> สงสัยจะกลัวใบไม้ปลอมแต้ๆครับนกป่าครับมันคงจะเขียวเกินไปนะครับเนี่ย เขียวสดเกินไปนะครับ เขียวเลื่อมๆนะครับ นกป่าจะกลัวครับ บินมาฮอบหน้ากิ่งอยู่ 2-3 รอบนะครับ แต่บ่เหยียบนะครับ ไม่ใช่ตัวเดียวนะครับบินมา2ตัวนะครับตัวแรกนั้นมาฮอบอยู่2รอบนะครับไปเหยียบนะครับ ไอตัวที่2นั้นมาอยู่รอบเดียวครับ นั่นก็ไปเหยียบเหมือนกันครับบินมาได้แบบกลางอากาศเลยครับเห็นพอเห็นเป็นใบไม้เห็นเป็นกิ่งนี้ปุ๊บ บินกลับนะครับ น่าเสียดายครับ ปกตินี่มันน่าจะพลาดนะครับเจ้าโซโลเนี่ย นะครับ เดี๋ยวแหมกำเดี๋ยวต่ออีกทีนี้ผมจะ มาต่อที่เดิมนะครับ เดี๋ยวว่าจะเอาใบไม้ออกนะครับมาดูครับว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องต่อนกเขาใหญ่ลำพูนนะครับขอบคุณครับ